เรามาดู กราฟกันว่ามันมีนัยสำคัญไหมก็โอเคนะครับ คือมันจะ เป็นมีความชันติดลบอะมัน slope มันเป็นลบนะครับ เพราะนั้นมันก็จะปรับตัวลงหนึ่งนิดหนึ่ง แต่ว่าก็มีการพยายาม กระแทกแรงๆมา3วันแต่ก็มีแท่งเขียวใหญ่เกิดขึ้นถึง2ครั้งเมื่อวานเป็นครั้งที่2นะครับอันนี้แสดงถึง นัยสำคัญของรูปแบบนี้แล้วนะครับคนทั่วไป ยังกังวลกันอยู่นะครับว่าเอ๊ะหรือตลาดจะเป็นรูปแบบนี้ ก็มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันว่าถ้าเป็นรูปนี้เนี่ยลงอ้วกเลยนะครับลงกันได้ถึง 1,200 ต้นๆเลยนะครับแต่ประเด็น เมื่อเราวาดรูปนี้แล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นรูปนี้แทนก็ได้ นะครับ แล้วถ้า rebound กลับขึ้นไปอีกทีหนึ่งเนี่ยแนวต้านจะอยู่ข้างบนประมาณ 1,220 ถึง 1,230 นะครับก็มีระยะทาง ให้วิ่งอยู่พอสมควร นะครับภาพรวม ก็รับรู้ข่าวร้ายกันไป มากมายนะครับมากมายไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดนะครับโควิดแล้วก็ในเรื่องของตอนนี้เป็นประเด็นเรื่องของเบี้ยคนชรา นะครับหลังจากโดนด่า เช็ดเลยนะครับทั่วประเทศนะครับเพราะว่า สุดท้ายพรุ่งนี้ประกาศจ่ายแล้วนะครับสำหรับเบี้ยคนชราและคนพิการ นะครับขอหวยก็อาจจะขอเลื่อนไปวันหนึ่งขอผัดผ่อนวันหนึ่งพรุ่งนี้กดเงินออกก็เร็วกว่าที่คาดนะครับแล้วก็ในแง่ของ งบประมาณ ปี 64 ที่ออกมาไม่ทัน 1 ตุลาคมเนี่ยถ้าเท่าที่ฟังเนี่ยน่าจะดีเลย์แค่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เองนะครับ ไม่กี่วันอ่ะ10 วัน 15 วันประมาณนี้นะครับก็ไม่ซีเรียสแต่ว่า ก็เป็นการ discredit รัฐบาลได้เต็มๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับภาพรวมก็ตั้งลำเตรียมจะ rebound กลับนะครับแล้วจะมีสัญญาณซื้ออีกทีเมื่อทะลุ1296อีก10จุดนะครับ อันนั้น firm เลยนะครับ follow buy ได้เลยไปรอกันที่ 1,220 ประมาณนะครับ คราวนี้เรามาดูภาพรวมก่อน แอบดูคำถามนิดนึงก่อนนะครับ เยอะไหม คำถามยังไม่เยอะโอเคเรามาดูภาพรวมก่อน นะครับ จะเห็นได้ว่า ทาสโก้ เพิ่งจะยืนได้นะครับหลังจากลงมา ทั้งบทเสร็จก็30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 40% นะครับก็ยืนได้แล้วแต่ว่า ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้น ถึงแม้ว่ายังปิดโลอยู่นะครับแต่ว่าก็เริ่มมีดับสัญญาณแท่งเล็กๆละ วอลุ่มเยอะด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมาะแล้วนะครับสำหรับใครที่ นิยมความเสี่ยง นะครับ downside เริ่มน้อยแล้ว upside ก็เริ่มเยอะ หรือจะรอเป็นขยะอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ก็ลุ้นอย่าฟอเลยนะครับถ้าฟอจบเลย อย่าไปเพิ่งยุ่งดีกว่า มีอะไรให้เล่นเยอะวันนี้ตัวที่น่าสนใจรับข่าวเปิดประเทศนะครับ เปิดแบบค่อยเป็นค่อยไปฟังแล้วเดี๋ยวตกใจ นะครับรับแบบ luxury เลยนะครับก็คือว่าเท่าที่ฟังนะครับก็คือมาวันละ 1,200 คน 1,200 ท่านเราใช้เรียกว่าท่านนะครับเพราะว่าทางการประเมินว่าจะมีเงินใช้จ่ายจากท่านเหล่านี้เนี่ย แขก VIP เดือนละ 1,200 ล้านบาทหมายความว่าหนึ่งท่านหนึ่งคนใช้เงินถึง1 ล้านนะครับต่อ1 เดือน นะครับก็โอเค นอนกัน คืนละหมื่นละคืนละ 20,000 ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยทำให้โดดเด่นนะครับ AOT อย่างที่เราบอกกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับว่าเป้าหมายเราอยู่ที่65ตอนแรก64ก่อนแล้วก็66นะครับ แล้วก็มิ้นก็แนะนำซื้อมาตลอดตอนนี้มาถึงจุด จะต้อง follow buy ต่อไหม นะครับ สวยงามนะครับ ทะลุ 23.50 บาทได้นี่ไป26 27กลับไปที่เดิมเลยนะครับ ก็สวยงาม นะครับ อันนี้เรามาดู Most Active กันก่อนนะครับว่ามัน เล่นอะไรกันบ้างภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สวยงามพวก BDMS โรงพยาบาลก็ได้ประโยชน์มาอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะว่าก็หนึ่งในนั้นก็คือมารักษาตัวด้วยนะครับ มารักษาตัวแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลสัก14 วัน มาผ่าตัดเล็กพักฟื้นกายภาพแล้วก็ไปเที่ยวไหนก็ได้ โอ้อันนี้ผมชอบมากนะครับถ้าทำตรงนี้จริงๆเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ BDMS ถ้ามันทะลุ29 20.9 นี่ก็ชนอยู่นะครับเบรกได้ก็ น่าจะวิ่งได้แรงเลยนะครับ เดี๋ยวขอซ่อมเพจนิดนึง แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเรามาดู ก็เก็งกำไรกันเป็นรายตัวนะครับก็บรรยากาศก็คึกคักสนุกสนาน ทุนปิโตรเคมก็ยังดูไม่ดี นะครับปูนใหญ่ก็นิวโลไปแล้วนะครับ คาราบาวกรุ๊ปเรา เมื่อวันเราก็ยังคงย้ำ target 100 บาทเป็นอย่างน้อยนะครับ คาราบาวกรุ๊ปครับสวัสดีครับคุณสาคร คุณธีระทัสโก้ก็พูดไปแล้วนะครับว่ามัน ทางพื้นฐานเนี่ย เขาก็บอกว่ามันหายไปครึ่งหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็ลงมา 45% แล้วมัน 40% แล้วมันก็โอเคแล้วนะครับในแง่ valuation แต่ส่วนเรื่อง trading ต้องดูก่อนว่าถ้าวันนี้ไม่ฟอร์เนี่ยก็เริ่มน่าสนใจที่เล่นสั้นนะครับ คุณปัทมน BJC ไม่มีอะไรนะครับยืนนิ่งสงบ CK ก็ มีแนวโน้มลงนะครับแท่งแดงใหญ่เมื่อวานวันซืนนะครับ ก็ แนวรับอยู่ประมาณ17 บาทต้นๆนะครับ คุณณัฐวัฒน์ AAV ครับ ก็โอเค ก็เล่นเรื่องของเปิดประเทศกับเขาด้วยมั้งนะครับก็โดยปกติแล้วมันก็ไซด์เวย์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ในแง่ทางเทคนิค แล้วเรื่อง soft loan ก็จะเล่นไม่เล่นนะครับแสดงว่า ไม่สนใจเลยเรื่อง soft loan ก็ sideway ตรงนี้นะครับ178ถึง216ก็ ลงซื้อขึ้นขายลงซื้อขึ้นขายนะครับ ลงกันยังเลยนะครับค่ากันก็ยังไม่ดี ตัวไทยออยก็ new low เอา new low อีกนะครับคุณเล็ก เล่นตัว ในประเทศไปก่อนนะครับตอนนี้มันมาเน้นกันในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ น้องเมย์ CBG คาราบาวกรุ๊ปตอบไปแล้วนะครับ AH ทำไมมีคนติดเยอะแน่เลยมันจบรอบไปแล้วนะครับคาราบาวกรุ๊ป นี่ก็ไม่สวยนะครับกระชากเมื่อวานเป็น ก็ต้องดูพักฐาน แค่ไหน ถ้ายืนเหนือ10 บาทได้พักฐานแล้วยืนเหนือ10 บาทได้ก็โอเคนะครับก็จะเป็นสัญญาณซื้อแนวต้าน target ก็อยู่ประมาณ12.20 บาท นะครับ คุณประวิทย์ทีแคป ว้ายไม่สวยเลยวันนี้มีแบงค์ขายแบงค์ด้วยนะครับ ยังซึมลงได้อีกนะครับทีแคป ถ้าจะเล่นตรงนี้ก็ต้องมองไปปันผลนู่นนะถือระยะยาวนะครับ ทีแคปเขาปันผลได้นะเขาไม่ใช่แบงค์ เขาเป็น holding company นะครับ ครับสวัสดีครับคุณเพนลุง สิริธร CPO CPO ก็โอเคถ้าทยอยซื้อนะแต่ว่าขึ้นเมื่อไหร่ยังไม่รู้แต่เพียงว่าโอเคตรงนี้downside น้อยแล้วนะครับยังไม่มีสัญญาณว่าจะขึ้นแต่ก็ไม่ลงเยอะแล้วแหละอยู่แนวรับพอดีเลยนะครับ คุณทิตาพัฒน์แบม มันมาถึง target แล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาบ้าเทคนิคจริงๆพวกคุณ อย่างน้อยๆก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะนะครับว่า เขาสอน ว่า pattern ต่างๆเป็นยังไงเนี่ยตอนนั้นมันหลุดลงมานะครับเราก็บอก target อยู่20ประมาณเนี้ย ก็ใกล้ถึง target แล้วถือว่า complete ไปในระดับหนึ่งแล้ว นะครับเราตี อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ complete ไปละนะครับสำหรับตัวแบม แต่ก็ยังไม่น่าซื้อนะครับรอมันสัญญาณจะฟื้นตัวกันหน่อยหนึ่งนะครับ K-Bank คุณประภาวัฒน์ มาถึงจุดเกรงใจอีกแล้ว K-Bank โลเดิมเลยนะครับ เมื่อวานก็ประมาณ79 บาท ครับ ก็อย่าหลุดนะกันมันก็จะดูไม่ดีแต่ไม่น่าหลุดแล้วมั้ง เลย15 วันที่ก็จะขายคืนแล้วนะครับAH ตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ นะครับ PTL Y จบรอบนะครับ นะครับ PTL จบรอบแล้วนะครับ ต้องขายนะครับ PTG เป็นตระกูล PT เลยนะ เมื่อวานช่วยชีวิตในแท่งเขียวใหญ่ ไม่งั้นก็จะดูไม่ดีตรงนี้กลายเป็น กำลัง rebound นะครับ แนวต้านด้านบนก็อยู่ประมาณ18 บาทกว่าๆนะครับปลายๆนะครับ สวัสดี เมื่อกี้ที่ถือทีแคปมันเล่นสวัสดีก่อนไหมกำลังจะขึ้นแล้วนะเนี่ย จบสักทีขาลง โอ้นี่สวยสวยสวยสวัสดี จะกลับไปไฮเดิมนะครับ ที่บริเวณ54นะครับน่าซื้อครับสวัสดี follow by ตามได้ปตท.
ก็โอเค ยืนนิ่งสงบ ถ้าเงิน ก็น่าซื้อสำหรับเงินเย็นๆแต่ก็เพราะว่ามีข่าวในแง่ของ ดูซิว่าจะทำเหมือนรุ่นพี่ไหมก็คือ ตอนปูนใหญ่ประกาศให้สิทธิ์สำหรับผู้ถือหุ้นซื้อในหุ้น IPO นะครับก็วิ่งขึ้นเนี่ยขึ้นไป30 บาทเลยนะครับเกือบ 10% นะครับในส่วนของปูนปตท.เองก็จะมี OR นะครับซึ่ง อนุมัติกลต.ใกล้อนุมัติแล้วมั้งไม่แน่ใจว่าอนุมัติยัง นะครับแล้วก็เดี๋ยวคงประกาศสิทธิ์ ให้ตรงนั้นเวลาประกาศสิทธิ์แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นข่าวดีสำหรับตัวปตท.แต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่นะแต่น่าจะเร็วๆนี้แหละ คุณวันพนัน ตอบไปแล้วนะครับแบมกับทีแคทดูย้อนหลังได้นะครับ อินทัช นิ่งทั้งหมดเลย ไม่มีทิศทางแต่ว่า short term ดูโอเคขึ้นนะ ทำท่าจะ rebound กลับไปแถว แถว58 บาทใหม่ได้ครั้งหนึ่ง คุณทวีศักดิ์ KCE จำได้ว่ามันจะจบนี่ยอมจบนะเนี่ย ก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับแท่งดาบปักวิญญาณเป็นแถวเลยจองไว้เลยแถว30 31 บาทตรงนี้นะครับเป็นจังหวะขายมากกว่า ประภาวัน GPSC ก็ดูดีขึ้นแต่ว่าต้อง รอสัญญาณ break downtrend ให้ได้ก่อน อีกนิดนึงนะครับใกล้ละเดี๋ยวจะมาดูกันต่อวันศุกร์ว่าเขาจะมีพัฒนาการดีขึ้นแค่ไหน นะครับ อันนี้มาเยอะเลย ลงกันยังไม่ได้นะครับคุณจิรพรนวรัตน์ เพราะว่าเขาได้งานนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วเป็นหมื่นล้านเลย ก็เลยซีลิ่งขึ้นมา ก็ดูดีขึ้นนะครับ แต่นักวิเคราะห์ก็ยัง บอก ไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่เหมือน ITD ยอดรับงานเยอะแต่ว่างานไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่ ก็ยังต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ TACC สวยงามก็ let profit run ไปนะครับ ให้เส้น เนี่ยเส้น25วันทำงาน รับไปเรื่อยๆรันไปเรื่อยๆ นะครับ เซฟโก้ล่ะคุณโซกูด ที่อยาก ลงได้อีกนะครับ แท่งเขียวใหญ่เลยดูไม่ดีเลยนะครับ แบงค์ทำไมโดนทุบก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่ดียังไงก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่น่าซื้อนะครับสำหรับแบงค์ โอเคงั้น ภาพรวมๆก็ยัง สะสมกำลังเพื่อจะ rebound ต่อนะครับแล้วก็กลุ่มที่โดดเด่นก็ยังคงเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการถ้าเปิดประเทศนะครับแล้วในเจอทีวันพุธนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ